เอาละครับวันนี้นะฮะเราจะไปที่ตลาดระดับโปรกันนะฮะเมื่อวานเข้าไปไม่ได้เข้าไปแล้วโดนเด้งมาที่นี่วันนี้น่าจะไปได้แล้วละมั้ง แน่นอนวันนี้เราไป เราจะไปประมูลสัตว์เลี้ยงกันกับระบบใหม่ที่เข้ามา ดูว่าจะเป็นยังไง โปรเซิร์ฟเวอร์มีตัวใหญ่สิบตัวเมื่อวานจริงๆมีคอมเมนต์บอกว่าผมพูดว่าใครๆก็มีตัวใหญ่แล้วรู้สึกเจ็บจี๊ดที่หัวใจ <laughs> ผมขอโทษด้วยคือจะสื่อว่ามันเดี๋ยวนี้มันได้ง่ายขึ้นไงเมื่อก่อนมันได้ยากไม่ได้ตั้งใจว่าจะมีความหมายอย่างนั้น เนี่ยเนี่ยคือแบบประมาณว่าเจ้าก้อนหินอะไรเงี้ยมันหาง่ายไง ตัวละไม่ถึงสิบ billion ก็มีประมูลประมูลประมูลมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดูสิ มีเจ้างูเจ้านก Huge Dog อันนี้น่าสนใจน้องหมา มีกิ้งก่าเป็น rainbow มีความรู้สึกว่าตัวใหญ่เนี่ยราคาจะสูงขึ้นทุกตัวเลยนะฮะอ่ะห้องนี้ ที่ประมูลยังไม่มีตัวที่น่าสนใจเปลี่ยนห้องก่อนโอ้โห เออมันหาสัตว์เลี้ยงได้ง่ายขึ้นนะฮะ พอแยกเป็นห้องอย่างนี้ ประมูลในห้องนี้ เจ้าแฮกแคทเอาแล้วตัวอื่นไม่มีเหรอ ต่อไปเจ้างูเออนี่แหละตัวใหญ่เอามาตั้งขายที่ตู้อย่างนี้จะได้เห็นราคาแปดสิบ billion เจ้าดูโดราคายังสูงอยู่นะหลักการประมูลคือต้องเริ่มต้นจากราคาที่ไม่ได้สูงนะฮะแล้วก็ค่อยๆให้เขาไปประมูลเจ้าบอลลูนสีแดงแล้วกันมาผมตั้งเอาไว้สักสี่สิบแล้วกัน สี่สิบ billion สูงไปไหม เขาบอกว่าถ้าเกิดเราออกจากเซิร์ฟเวอร์หรือว่า restart เกมเนี่ยเรายังได้รับ reward อยู่อ๋อเข้าใจแล้วถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะใส่เข้าไปแล้วแล้วออกจากเกมก็ยังได้รับรางวัลอยู่ ไม่มีใครประมูลเลยฮะทำไมอะราคามันสูงไปเหรอ อุตส่าห์หาตัวที่แบบคิดว่าคนน่าจะสนใจแล้วนะ อ่าตัวไหนดีตัวไหนดี เจ้ากิ้งก่าดีไหม เจ้ากิ้งก่ามี สามพันสี่ร้อย ตัวนะฮะ เจ้ากิ้งก่าตั้งสักเอาแบบจูงใจคนหน่อย สามสิบ billion <laughs> กิ้งก่านี่คือตัวหายากรองจากเอ็งเจลัส ใน Machine Egg นะฮะสามสิบ billion นี่คือถูกมากเอาสิมา ดูว่าจะมีคนประมูลไหม ว่ายังไงเพื่อนว่ายังไงสนใจไหม กิ้งก่าสามสิบ billion เอาละฮะมาแล้วครับคนหนึ่งครับสามสิบ billion ฮะ มีใครสู้ราคาไหม มีใครสู้ราคาไหมไม่สนใจกันหน่อยเหรอเพื่อนสามสิบ billion เอง เอาออกได้ไหมเนี่ย <laughs> ตั้งไปแล้วตั้งไปเลย cancel ไม่ได้ด้วยเพื่อน bid กันนิดนึง bid ราคากันนิดนึงเพื่อน ฮัลโหลเพื่อน เพื่อน คนอื่น คนอื่น สามสิบ billion เจ้ากิ้งก่าโอ้โห แข่งกันหน่อยเพื่อนแข่งกันหน่อยสิเพื่อนอ้าว จีจีเพื่อน <laughs> Can you trade me back ได้ไหม trade กลับไหมได้ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อความสนุก ไอ้ตรงนี้เหมือนเขาจะเปลี่ยนนะฮะเมื่อวานเนี่ยจริงๆเป็นอ่าเป็น Robux เป็น party diamond คือจะมี diamond ตกลงมาจากท้องฟ้าให้คนเก็บกันทั้งเซิร์ฟผมว่ามันก็อันนี้เกินไปอ่ะใช้ Robux สี่พันห้าร้อย Robux เลยนะฮะ มันดูแบบ <laughs> มันดูแบบเขาเปลี่ยนจาก Robux เป็นเป็นอะไรเมื่อเราเริ่มนะฮะ diamond จะตกลงมาโอ้ใช้ห้าสิบ billion diamond เปลี่ยนจาก Robux เป็น diamond แต่ว่าเป็น diamond ในราคาเท่ากับ Robux ซื้อแพ็คนี้มีโอกาสที่จะได้ตัวเล็กกับตัวใหญ่ด้วยนะครับแต่ว่าไม่แนะนำให้ซื้อนะฮะมันเปลืองนะครับ เราไปเปิดสัตว์เลี้ยงแล้วเอามาขายปกตินี่แหละ แต่อันนี้คือ
เพื่อวิทยาศาสตร์นะครับ
เรามาลองดูว่ามันจะเป็นยังไง อืม เอ่อ อืม อ๋อเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืม โอ้โหตัวเล็ก จะเป็น golden โอ้โห ไม่คุ้มเลยอ่ะเรามาดูประมูลกันต่อ สองร้อยแปดสิบ billion Huge Stomagoni เอ้ามีคนประมูลไปด้วย เพื่อความสนุกนะฮะเจ้า คอกกี้นะครับ ผมตั้งราคาแบบ <laughs> ดีไหมห้า billion ราคาเริ่มต้นห้า billion อ่ะรอรอรอ มา ห้า billion มีคนประมูลแน่นอนแต่จะสู้กันไหม อ่ะเรามีอันนี้อยู่ใช่ไหม Huge Egg ที่ยังไม่ได้เปิดเหลืออยู่อีกสามอันเปิดสักหน่อยแล้วกัน มานี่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  เฮ้ย ฮิวเบิร์ตฮิวเบิร์ตแพ็คยังอยู่นะฮะฮิวเบิร์ต แพ็คยังไม่ไป เปิดรอเวลาคั่นเวลา ไม่ได้เลยแฮะ อีกอันหนึ่งสุดท้าย รอคอกี้ของเรา สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายช่วยคลิกเพื่อนช่วยคลิกช่วยคลิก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 โอ้ ไม่ได้เลยตัวใหญ่ ดวงไม่มาแต่ไม่แน่อาจจะบิดได้วันนี้ อาจจะได้ราคาดี เอาละฮะคิวต่อไปนะครับ เตรียมตัวเตรียมตัว มาละฮะ เริ่มการประมูลเจ้าคอกี้ในราคาห้า billion มีคนเห็นไหมมีคนดูไหม ห้า billion มาแล้วคนหนึ่ง ราคาเริ่มต้นห้า billion เพื่อนสู้กันหน่อยเพื่อน เพื่อนสู้ bid ราคาสู้กันหน่อย ห้าจุดห้า billion <laughs> เฮ้ยยี่สิบ billion โอ้โห ยี่สิบ billion ปิดท้ายเลยใช่ไหมเนี่ยยี่สิบห้า billion โอ้โห มีอีกไหมมีอีกไหมมีใครเสนอราคาสูงกว่านี้ไหมยี่สิบห้า billion นะครับ อีกสิบห้าวิสุดท้าย มีใครเสนอ ยี่สิบเจ็ดจุดหก billion ครับโอ้โหสุดยอดเลย ยี่สิบเจ็ดจุดหก billion ครับราคาสุดท้ายนะฮะ ยี่สิบเจ็ดจุดหก billion สอง หนึ่งเย้ จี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 เพื่อน หรือว่าเจ้างูดีเจ้างูดีกว่าเจ้างูมา เหมือนเดิม ราคาห้า billion ราคาเริ่มต้น ประมูลกัน ได้สักยี่สิบ billion ก็โอเคแล้วครับ ขออย่าให้จบที่ห้า billion เลย <laughs> มาละฮะห้า billion นะครับ เจ้างูนะฮะห้า billion มีใครจะ bid ไหม มาแล้วครับคนแรกสิบ billion ไปแล้วฮะ โอ้โห เริ่มต้นมาที่สิบ billion ครับคนแรก ยังไงยังไงยังไงสิบห้า billion มาแล้วครับสิบห้า billion มาแล้วคนที่สอง มีเวลาอีกสามสิบวินะฮะ สิบหกจุดห้า billion แข่งกันเองแล้วครับตอนนี้สองคน เอาละฮะ สู้ไหมสู้ไหมยี่สิบ billion ก็มานี่ ยี่สิบห้า billion โอ้โห เกินยี่สิบ billion ไปแล้วครับ ถือว่าพอใจแล้วราคานี้ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า billion แต่ยังไม่หยุดฮะ เวลาก็ไหลไปเรื่อยๆ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า billion นะครับ เหลือเวลานิดเดียว สามสิบห้า billion what โอ้โห โอ้โห สู้ราคามาก น่าจะหยุดแค่นี้ไหม จะหยุดอยู่แค่นี้ไหม สามสิบห้า billion สามสิบห้า billion เย้ เพื่อนได้ไปคุณหลุยนะฮะ โอ้โห มาฮะ อีกสักตัวหนึ่งเจ้าบอลลูน เหมือนเดิม ห้า billion คุณอาจจะไม่เชื่อว่าบอลลูน เสนอราคามาที่ ห้า billion มันจะคุ้มหรือเปล่า แต่เพื่อความสนุกในการ bid นะฮะ นี่เขา bid สู้กัน ยี่สิบเอ็ด billion เจ้า Huge Scary จริงๆ ไม่น่าจะเกิน สามสิบ ใช่ไหม ยี่สิบ กว่าๆ ยี่สิบหก billion ราคาสุดท้าย อือนี่เป็นไง <laughs> เพื่อนคิดว่าเพื่อนได้แล้วใช่ไหม เปล่าเลย เราตัดหน้า ยี่สิบหก billion ราคาสุดท้ายมีใครสู้ไหม มีใครสู้หรือเปล่า เจ้าคอกกี้ เอ มาแล้วฮะ เจ้าบอลลูนสีแดงนะครับ เริ่มที่ ห้า billion เริ่มที่ ห้า billion เท่านั้น หก billion สิบ billion สิบ billion อย่าต่ำกว่า สามสิบ ได้ไหมเพื่อน ยี่สิบห้า billion ครับ ยี่สิบเก้า billion เอาละฮะ สู้ราคากันมัน ขอสัก สามสิบ สามสิบ สามสิบเก้า โอ้โห สามสิบห้า ก็มา สามสิบเก้า นะครับตอนนี้ อีก สามสิบ วิ ยังไง ยังไง สี่สิบสาม billion โอ้โห จะจบที่เท่าไหร่ จะจบที่เท่าไหร่ บอลลูนสีแดงอีก ยี่สิบ กว่าวิ สี่สิบสาม billion ไปแล้ว ราคาสุดท้ายหรือไม่ จะมีใครสู้หรือเปล่า มีใครเสนอราคามากกว่านี้ไหม สี่สิบสาม billion อีก สิบ วิเท่านั้น อีก สิบ วิเท่านั้น แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้ เพื่อนได้ไปในราคา สี่สิบสาม billion ฮะ เอาละฮะ ประมาณนี้ก่อน สนุกดีการประมูล แต่ว่าต้องหาตัวใหญ่มาเพิ่ม ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวหมด เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ